พรีออเดอร์วัคซีนทั่วโลก ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านชุด นะ ตอนนี้ทั่วโลกนี่นะครับ ไม่มีประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะที่จะไม่ หยุดนิ่งเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม การวิจัย การเร่งพัฒนา เพื่อที่จะให้เกิดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าทั่วโลกตอนนี้ทางการแพทย์ในแต่ละประเทศทั่วโลกนั้น ระดับความสามารถการพัฒนาการของระดับทางการแพทย์แต่ละแต่ละประเทศทั่วโลกก็จะแตกต่างกัน แน่นอนครับว่าไทยเราอยู่ในระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถศักยภาพในการควบคุมและป้องกันโรคระบาด ตลอดจนระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั้น เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกด้วยนะฮะก็ถือว่าสายหมอเราเก่งนะครับทีนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ขณะนี้ทุกประเทศก็เลยส่งทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักการแพทย์นะหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในวงการของสาธารณสุขและการแพทย์เนี่ยเร่งค้นคว้าและวิจัยสกัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพยายามหาวัคซีนในการที่จะสามารถนำมาป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งถ้าหากว่าเจอผ่านกระบวนการที่เป็นมาตรฐานสากลในการตรวจสอบทดลองทั้งในสัตว์ในคนทั้งแต่ละระยะแล้วแล้วก็ก็จะนำไปสู่เรื่องของกระบวนการอะไรครับ ผลิตออกมาในเชิงพาณิชย์เป็นจำนวนมากที่เรียกกันว่า mass production เพื่อที่จะนำไปสู่ของการจัดจำหน่ายไปทั่วโลกนะฮะทีนี้ สิ่งต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่มีการติดเชื้อแรกๆเอาแรกๆเลยและสามารถควบคุมได้หรือมันจะกลับมาระบาดในรอบสองก็แล้วแต่นี่นะครับเขาจะมีศักยภาพในการที่จะได้พัฒนาตัววัคซีนและทำการทดสอบได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆปัจจัยตัวที่สองต่อมาก็คือจะพบว่าถ้าในประเทศนั้นเนี่ยนะครับไม่มีการระบาดภายในประเทศ หรือมีจำนวนผู้ป่วยที่เกิดขึ้นจากโรคโควิดนั้นเป็นจำนวนน้อยมากๆเนี่ยนะครับการพัฒนาวัคซีนแล้วยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในแง่ของการทดสอบกับคนที่เป็นไปตามกลุ่ม sample ได้จำนวนมาตรฐานของโลก ก็จะเป็นเรื่องที่ข้อจำกัดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทย นี่ประเทศไทยเราเนี่ยครับคุมได้ดีมากเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ว่าในจำนวนของผู้ป่วย ซึ่งอย่างเราที่เห็นครับตัวเลขสะสมมาประมาณ สามพัน กว่าไอ้รักษาหายก็ สามพัน เหมือนกัน แต่ตัวเลขที่ยัง active case อยู่เนี่ยจะมีจำนวนน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับ active case หรือจำนวนผู้ป่วยที่ยัง admit อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งมีจำนวนเยอะแยะมากมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยความพยายามในการทดสอบวัคซีนของเราอาจจะอยู่ในกลุ่มตัวอย่าง sample ที่มีจำนวนจำกัดอย่างมากๆทำให้ผลของการตรวจสอบ รวมถึงผลของการทดสอบที่เป็นไปตามมาตรฐานในการที่จะรับรองวัคซีนของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงสิ่งที่เขาจะให้การรับรองก็เป็นไปได้ นี่ผมแค่ยกตัวอย่างประเทศไทย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนนะ จุดแรกที่ทำให้เกิดโรคของโควิด สิบเก้า ก็ตาม ในยุโรปหลากหลายประเทศก็ตาม รวมมาถึงทั้งในออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แม้แต่อินเดียก็มีความพยายามทั้งสิ้นครับในการที่ต้องเร่งค้นหาและหาตัววัคซีนให้เร็วที่สุด ผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าจะบอกว่า ฮือฮาทั่วโลกเนี่ยก็คือวลาดิเมียร์ปูตินที่มีการบอกว่านำเอาวัคซีนของประเทศเขาจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนไปที่เรียบร้อยทั้งๆที่ยังเหลือกระบวนการและระยะในการทดสอบกับมนุษย์ต่อไปอยู่เนี่ยนะครับโดยใช้ชื่อวัคซีนของเขานี่ก็ชื่อน่ารักมากนะทำให้นึกถึงแหมยานอวกาศเขาในอดีตสปุตนิกไฟว์นะครับนะเราเรียกว่าสปุตนิกนั่นเองนะฮะ เท่าที่ดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับหลายประเทศทุ่มทุนเงินมหาศาลนะครับในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาวัคซีนในเชิงพาณิชย์ออกมาให้ได้และคาดว่าน่าจะมีการผลิตออกมาได้ถึงกว่าหนึ่งร้อยล้านชุดหรือหนึ่งร้อยล้านโดสภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรืออาจจะเสร็จก่อน ยี่สิบเอ็ด นี่คือความฝันนั้นสูงสุดเลยนะฮะ มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดอันนี้ยกอย่างอังกฤษออกซฟอร์ดอังกฤษเขาก็ทำงานร่วมกับบริษัทผลิตเวชภัณฑ์ชื่อดังของโลกเรียกว่า แอสตราเซเนกา ซึ่งเป็นกลุ่มของบริษัทยาสวีเดนอังกฤษบอกว่าจะผลิตให้ได้ภายในกันยายน จะผลิตให้ได้ภายในกันยายนเลยนะฮะขณะที่โมเดอร์นาอันนี้ก็ของทางสหรัฐเนี่ยนะครับก็เป็น partner ร่วมกับสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติของสหรัฐหรือ เอ็น ไอ เอช ก็ตั้งเป้าจะว่าจะผลิตวัคซีนให้ภายในปีนี้หรือเร็วที่สุดเลยคือพฤศจิกายน ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับ คือเขาจะเร่งผลิตให้มันได้เนี่ยได้วัคซีนออกมาเลยเนี่ยนะเพื่อนำเอาวัคซีนตัวนี้ไปทดสอบก่อนตามกระบวนการมาตรฐานและระยะเวลา ดังนั้นและไอ้การที่เขาเร่งผลิตเพื่อให้ได้วัคซีนตัวนี้มาเพื่อไปทดสอบทดสอบเสร็จแล้วผลเรียบร้อยจึงจะนำเอาสูตรตัวนี้ไปผลิตในเชิงนู่น mass production นะครับ โดนัลด์ทรัมป์เองประธานาธิบดีสหรัฐเองเนี่ยเขาก็เดินหน้าโครงการที่เรียกว่า Operation Warp Speed นะครับก็คือการเร่งผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งทรัมป์ก็ตั้งความหวังฮะว่าจะสามารถใช้ได้ภายในมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตรงนั้นอาจจะใช่ทรัมป์หรือไม่ใช่ทรัมป์ก็ได้ที่เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปเพราะว่ามกราคมตรงนั้นก็จะเป็นคนใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสาบานตนในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับเขาก็ทำให้บริษัท Johnson and Johnson หรือ เจ แอนด์ เจ นี่นะครับของอเมริกาเนี่ยไปผลิตวัคซีนแล้วก็ทุ่มเงินถึงห้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณกว่า สองพัน ล้านบาทให้ผลิตวัคซีนกว่าหลายร้อยล้านโดสภายในมีนาคมปีหน้าจำได้ใช่ไหมครับฮือฮาไปก่อนหน้านี้โกดัก นะโกดักก็ได้เงินกู้จากรัฐบาลของสหรัฐในโครงการของทางโดนัลด์ทรัมป์คือให้โกดักเนี่ยไปผลิต สารหรือที่เรียกกันว่าเรียกว่าอะไรนะ องค์ประกอบของสารที่ใช้ในการผลิตวัคซีนจนกระทั่งหุ้นของโกดักเนี่ยระเบิดเถิดเทิงโอ้โหพุ่งถล่มทลายไปเลยนะครับนั้นตรงนี้ปรากฏว่า จากการตรวจสอบทั้งหมดแล้วนี่นะครับ การ พรีออเดอร์ หรือการสั่งเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวของวัคซีนล่วงหน้าจากทั่วโลกตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านชุดเข้าไปแล้ว ทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการผลิตวัคซีนในเชิงที่เป็นแบบพาณิชย์หรือ mass production ออกมาเลย ทั้งหมดถูกคาดการณ์ได้ว่าน่าจะเร็วที่สุด การที่บอกว่าคาดการณ์เร็วที่สุดภายในปีนี้หรือต้นปีเนี่ยคือผลิตออกมาเพื่อนำไปทดสอบ ไม่ได้ผลิตออกผลิตออกมาเพื่อนำไปขายกับคนทั่วโลก เพราะยังต้องรอการพิจารณาอนุมัติผ่านการทดสอบและจึงจะผลิตได้นะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็น นี่ฮะเป็นสิ่งที่บอกแล้วว่าที่สุดเนี่ยคนทั่วโลกต้องการวัคซีนจริงๆนะครับแม้แต่รัฐบาลรัสเซียบอกว่าตั้งแต่บอกว่าเอาวัคซีนของเขาเนี่ยไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนไปที่เรียบร้อยเนี่ยมีถึง ยี่สิบ ประเทศที่สั่งซื้อล่วงหน้าพรีออเดอร์กับวัคซีนสปุตนิกไฟว์ หนึ่งพัน ล้านโดส นะแต่รัสเซียน่าจะผลิตได้แค่ ห้าร้อย ล้านโดสต่อปีสำหรับ ห้า ประเทศที่สนใจมา ซึ่งประเทศที่สนใจที่อยากได้สปุตนิกวัคซีนของรัสเซียหนึ่งในนั้นก็คือฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ไม่รู้มีไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ